เติมโคน ผมลูกค้าออกมาแล้วสองนิ้ว ใส่ช่วงปล้องก่อน แล้วค่อยมาเติมโคนเติมปลายทีหลัง อันนี้ปิดงอกค่ะ น้องเอ๋ม้วนแกน อันนี้อะไรลูก ทำไมไม่เอาตุ่มตุ่มนี้ขึ้นล่ะลูก
หรือจะเอา
เออ ตุ่มนี้ขึ้นข้างบน แล้วแต่ถนัดนะ อันนี้ขึ้นก็ได้ อันนี้ขึ้นก็ได้ แต่ว่าถ้าไหนตอนมันมีรูอ่ะ ถ้าสมมุติอันนี้มันมีรูขึ้นมา เวลาเราเทน้ำยามันก็จะอยู่ในรูนะลูก แต่แกนบางแกนไม่มีรูก็ใส่ได้ เอาหวีซอยไปไหนคะ
ซอยอยู่นี่
โอ้มีความปราณีตต้องเช็คก่อน
อันนี้
<laughs> พิล่าขึ้นซอยแล้วนะคะ
นี่ได้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
นี่โอเคไหมคะ
ดูสิโอ้ยโอเคมากเลย เห็นไหม
เพราะว่านึกว่าทำไม่ถูกเพราะมันไม่เท่ากัน
ทรงของพิล่าสวยงาม
มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
มันเป็นแบบนี้ค่ะ สไลด์ สไลด์จะไม่มีความเท่ากันเหมือนบ๊อบ มันก็จะไล่สไลด์ขึ้นไป
ว่า ก็ถึงว่าทำผิดหรือเปล่ามันไม่เท่ากัน
ใช่ ถูกแล้วค่ะ ชื่ออะไรนะลูก
ชื่อกิ่งค่ะ
ฮะ
กิ่ง
กิว
กิ่งค่ะ
กิ่ง
ค่ะ
กิ่งพยม <laughs> น้องกิ่ง น้องใหม่ล่าสุดเลยมาจากพี่โลกนะคะ เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อวาน อ่า โอ้โห ม้วนได้เรียบร้อยสวยงามมาก อันนี้หนูเมย์วันที่สอง วันที่สองมีงานประจำอยู่แล้วนะคะ ขยันมาก ทำงาน ซี เอ็ม
น้องๆ
กลางวันก็ไปรับอะไรนะลูก ไปสนามกอล์ฟรับจ็อบ ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็รีบบึ่งมอไซค์มาเลย ขยันมาก ดูหน้าคนขยันหน่อยสิ เนี่ย
มองไม่เห็น
อะไร อ่า นี่หนูบุตรยังม้วนอยู่ทรงฟาร่าค่ะ ทรงฟาร่าค่ะ ขยันมาก
ตรงลากไซค่ะอาจารย์
โอ้ลากไซแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ฟาร่าลากไซ เด็กๆ เราเรียกฟาร่า โอเคค่ะ